สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ Good morning นะคะทุกคนนะคะ หัวจะได้ตื่นเลยพี่น้อง นอนตีสี่เจ้าคิดเบิ่งว่าซั่นลูกแบบว่ามันนอนหัวค่ำแล้วบัดทีนี้มันก็นอนดึกเราก็บ่ได้นอนจั่งซี้นะ สวดมนต์เรียบร้อยแล้วทุกคนนะคะ เราก็ เอาส่วนบุญที่ทำนะคะ ให้กับทุกคนที่มาได้เจอ ขอให้คนมีแต่ความสุขนะคะ ความเจริญ ค้าขายดีมั่งคั่งร่ำรวย คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนา ออเดอร์ปังๆ เงินทองไหลมาเทมาทุกคนนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ปลูกไว้ ไม่ค่อยได้รดน้ำมันก็เลยไม่ยังไม่มีดอกมันเลย อันนั้นต้นชวนชื่นค่ะทุกคน ดอกมันแบบ รดหายไปแล้ว พี่ก็คิดว่าจะทำคลิปอะไร หาทำคอนเทนต์ลง YouTube ตื่นเช้ามา ถ้าเราอยากสบายใจเจอแต่เรื่องราวดีๆนะ ก็สวดมนต์ ตั้งใจทำงาน ปล่อยวาง เพราะเคยเจอกับตัวเองทุกคน เหมือนถ้าเราตื่นเช้ามาเราไม่ทำจิตให้สบายใจอ่ะ มันจะเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้มาจริงๆเลยนะ แต่ถ้าเราแบบสวดมนต์ทำใจให้สบาย มันเหมือนเราแบบรีเซ็ตสมองอ่ะ สมองคนเราอ่ะ มันมีเรื่องให้ไปคิดไปจำไปดูอย่างเงี้ย ทางที่ดีถ้าเราไม่ต้องไปดูมันอันไหนที่แบบว่ามันไม่เจริญสมองเราก็ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปคิดอ่ะ ปล่อยมันทิ้งบ้างอะไรแบบเนี้ย เพราะเจอกับตัวเองไง ถ้าไม่เจอกับตัวเองพี่นิดไม่มาแบ่งปันเรื่องพวกนี้นะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออถ้าสมมติว่าเราเอามาแบ่งปันน้องๆเพื่อนๆที่เขาคิดว่าหนูเป็นเพราะอะไร มันไม่เพราะใครหรอกทุกคนเพราะเรานี่แหละ วันนี้เราก็แค่ลงมือทำสม่ำเสมอตั้งใจ สักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราแหละทุกคน คิดแค่นี้แหละ เดี๋ยวมันก็มีชีวิตดีขึ้นเอง อย่าไปคาดหวังอะไรมาก เพราะมันคาดหวังแล้วมันจะผิดหวังมันไม่ดี เอาทำให้ตัวเรามีความสุขดีกว่า เหมือนทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดอะอยู่แค่ปัจจุบัน ขนาดพี่ทุกวันเนี้ย คิดว่าเฮ้ย จะทำอะไรลง YouTube ที่แบบว่ามันสบายใจอะทำคลิปทำอะไรเหมือนอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ย บวกกับการให้ความรู้นี่แหละ ให้ทิ้งไว้ เผื่อลูกเผื่อหลานเผื่อ อนาคตถ้า เขาจะได้มาดูอย่างน้อยเขาก็ให้เขาขายของออนไลน์เป็นอะถ้าเขาไม่ทำก็ไม่เป็นไรถ้าเขาทำเอออย่างน้อยเขาก็ ทำให้เขาแบบ มีรายได้ดีๆจากการขายของออนไลน์นะพี่ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ ขอบขอบคุณทุกคนนะคะที่มาส่องมาติดตามให้ขอบคุณมากๆค่ะพี่จะตั้งใจ แบ่งปันแต่เรื่องราวดีๆค่ะ แค่นี้ก็เด้อพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณหลายๆจ้า